จะอ้วกแล้วอาจจะอาจจะถูก
อ่ะอ่ะมาหลวงพ่อจะจี้ละอ่ะ
อาจจะ
วันนี้เอา
อ่ะนั่งขยับ
ข้างนี้ดีขึ้นเยอะ
ถูกลงโทษน้ำกระทะทองแดงนะ
จับไว้จับขาไว้จับขาไว้แม่นั่งขยับอ่ะ
เอออย่าไปอย่ามาใกล้ๆเดินนะคะหลวงพ่อ
เหยียบมันไปเลย ไม่ต้องเหลืองไม่ต้องอาย
หนึ่งนะคะไปซัก
เอาไปหน่อยเอาไปหน่อยเนี่ยเอาไปหน่อย
ถอยหลังถอยหลังค่ะ
เออไม่ต้องกลัวหรอก
กลัวค่ะกลัวเจ็บมากอ่ะมันเจ็บนะหลวงพ่อ
อย่าออซะไม่เจ็บอะไรอะไรแค่วางไว้เฉยๆ
แล้วหลวงพ่อเบาๆหน่อยนะคะ
มันกำลังรักษาอยู่
วันสิวันจะมาชี้บ่อยๆเอาเบาๆก่อนค่ะ
ไม่ได้ทำอะไรเลย
เจ็บแล้วค่ะ
อ่ามันดีขึ้นแล้วงานจะแข็งแรงขึ้นแล้วไง มันจะมีเรี่ยวมีแรงยังไม่เป็นไรเลยไม่ได้ทำอะไรเลย อ่าขอให้วิญญาณหายเจ็บหายปวด หายทุกข์หายทรมาน เปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจ เป็นคนมีความเข้มแข็ง มีบุญมีบารมี คิดถึงบุญไว้ด้วย บุญทำให้เข้มแข็ง บุญทำให้จิตใจและร่างกาย ไม่ทุกข์ไม่ทรมาน เบาแล้วเบาแล้ว
โอ้ยเจ็บมากเลยหมอเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เอาใหม่กันนะโอ้ยจะทำ
ขณะรักษาอยู่เดี๋ยวก็ดีขึ้นเอง
ต้องทนนะยายไม่ได้หายข้าวตั้งนานมาทำทำทุกวันทหารอดทนทหารอดทน
เดี๋ยวก็ดีขึ้นเอง
เกิดมาไม่เคยเจ็บแบบนี้เลยหมอ
มันก็เบาแล้ว
ค่ะขอบพระคุณค่ะ ท่านพ่อขอบพระคุณอย่างสูง
วิญญาณจะได้ไปเกิดดีแล้วไง อยู่มานานไม่มีประโยชน์ไปเกิดดีกว่าอ่าโล่งโปร่งเบาแล้วเออให้เบาด้วยเธอให้โล่งให้เบาด้วยเธออะไรเหรอไม่เป็นไรหรอก
หลวงพ่อไล่มันไปเลยไม่ต้องจี้ไม่ได้หรอกค่ะ
เข้าใจป้าแล้วอะเคยไปอยู่กับมันมานานเราต้องค่อยๆรักษาเขาเขาดีขึ้นเดี๋ยวเขาก็ไปเองเขาก็ไม่อยู่หรอก
นะเจ้าค่ะ
เข้าใจเปล่า
ค่ะขอบพระคุณค่ะหลวงพ่อรดน้ำมนต์ให้หน่อยกลัวมันวนกลับมาอีกมันเจ็บเหลือเกินหลวง
จะ
ไม่
พ่ออืม
ที่ที่ยังบวชอยู่แม่ไม่ยอมบวชให้เขาสิบวันไม่รับปากอ่ะ
มันได้บุญ มัน เอเดเอเด
ถ้าแม่รับปากหายเลย
ก็ก็บอกแล้วไงกลับบ้านก่อนแล้วก็จะมาอีกจะเคลียร์หนี้เคลียร์สินก่อนนะคะ
ให้กลับบ้านก่อนอ่าเขาก็ อ่าอ่าอ่าโอเคโอเคโอเค
อืม อืม
ไปไปเขาก็ให้เบาแล้วเนี่ย
ค่ะ ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ
อ่าว่ามา